สบายดี พ้อกันมื้อเช้าพี่น้อง มาเฮือน แม่ตู้แม่ตู้ท้าวลูฟี่ กินข้าวกินข้าวสิไปซอกงัวพี่น้อง ประตูฟ้าใสเพิ่นไป ซอกต่อมาได้พอดีหนึ่งต่อกินข้าวกับหนึ่งต่อพี่น้อง กินข้าวแล้วก็จะไปเวียกต่อเลยแบบนี้ มาเด้อมาเด้อกินนำกัน
ลุ่มพระส่วนนั่นน่ะถ้าถ้างามที่ว่าบักเขือนใจน่ะ
นี่พี่น้อง นึ่งแล้วเมื่อกี้นี่ นึ่งแล้วแกะเมื่อกี้
เรื่องหุ่งซะ
บ่ายข้าวเช้าก่อน
นะ
มาเด้อมาเด้อ
ยื้อเอากล้องเอาไปแล้วเนี่ยมือเรื่อง
ใครอยากก็มากินนำกัน
ค่อยเห็น
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวกับต่อ
ตอกตักแตน
แกะเกลือหน่อยนึง แซ่บ ตัวขาวๆ ตัวนางขาวๆ ช่วงนี้เข้าพรรษาได้กินต่อ ต่อกินแตนออกพรรษากินเพิ่ง ต่อมันจะมี ที่ช่วงนี้พี่น้องช่วงเข้าพรรษาอะไรเงี้ยเข้าพรรษา มีประตูฟ้าใสเท่าลูฟี่เพิ่น ไปเอาอยู่ทางไหนเพิ่นพูดนี่ ทางไม่ใหญ่ปานใด ต่อหัวเสือ ต่อน้อย มันมันพี่น้อง ครับ อันโตออกดำๆที่มันที่มีขี้เนาะคันที่กินเราต้องได้เอาขี้ออกก่อน เริ่มขี้มัน ถ้าเป็นตัวนางที่ หรือว่า ตัวสีขาวที่ที่บ่มีขี้
มันสุดทีละ
มันสุดขี้ละ สุดขี้ละมันที่เป็นตัวนางแบบนี้ เป็นตัวนางแบบนี้ เริ่มจะเป็นตัวนางแบบนี้แล้วมันบ่มีขี้ละ แต่ตัวนางก็เริ่ม แก่นะ เริ่มจะเป็นตัวต่อใหญ่แล้ว หมดนั้นฮอดอายุมันแล้วมันก็ จะกัดโซบอัน โซบหางมันออก เป็นต่อเป็นต่อใหญ่ต่อดำ แซ่บน้องแซ่บ อยู่ต่างประเทศก็ได้กินคือกันบ่เนาะต่อนี่เนาะมีคือกินบ่ ตัวออกดำๆที่ตรงได้เอาขี้ออกเพราะ
มึงกูเด้อคาตาวะเด้อกูเด้อ
แซ่บแซ่บ มุยผักมีเยอะเลย ฟ้าวเลย กินข้าวแล้วจะไปเรียก ตัวนาง ทีนี้มัน ใกล้ที่ออกมาแล้วพี่น้อง ใกล้ที่ออกจากหังแล้วเนี่ย ตำเจียวแซ่บ ตัวดำนี่ตำเจียวแซ่บ ตำเจียวแบบเฮาเฮ็ดเจียวแมงแคงเจียวอันจีนายเลยเนี่ย แซ่บ อืมข้าวติดมือ คุยเกลือจากไหนจึงได้รสชาติ แน่นตึกเลยพี่น้อง มีขี้เพิ่น ออก เกลือเกลือหน่อยนึง อืม กินแล้วแห้งมันไปนะ ขอขอบใจพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมเนาะ เป็นจังใดก็ตำหนิส่งข่าวเด้อพี่น้องเด้อ ดีหรือบ่ดีก็ฝากตำหนิส่งข่าวเลย ฝากกดไลค์กดติดตาม พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็สิขอจบเพียงเท่านี้แล้วก็สิไปเวียกแล้วบัดนี้ บ๊ายบาย